ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆที่รักทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนะครับได้นะครับผมซื้อเครื่องนะครับโซนิกมือสองมานะครับผม แต่ปรากฏว่าได้เครื่องที่นะครับไม่ผ่านการซ่อมบำรุงเลยนะครับ นะครับ เครื่องไม่เคยซ่อมเลยนะครับผม นะครับ วิธีการสังเกตนะครับ เครื่องที่ไม่เคยผ่านะครับ ไม่เคยซ่อมนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ ก็คือปะเก็นนะครับ มันจะเป็นปะเก็นแท้นะครับปะเก็นแข็งมากนะครับปะเก็นแท้นะครับ มันจะแข็งนะครับผม ครับปะเก็นแท้นะครับ และที่สังเกตได้นะครับ นะครับ น็อตนะครับ นะครับน็อตมันจะแน่นนะครับ และ มันไม่มีรอยเลยนะครับผมรอยการ ถอดนะครับ แต่อันนี้ผมถอดเมื่อกี้นะครับ มันก็จะมีรอยนะครับผมนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมถอดนะครับ สังเกตได้นะครับผม และน็อตนะครับผม นะครับสี่น็อตนะครับ เดี๋ยวผม นะครับเอาออกนะครับ นะครับ นะครับ สังเกตได้เลยนะครับ นะครับ มันใหม่นะครับผม มันจะใหม่นะครับ มันไม่เคยผ่านการถอดนะครับ นะครับผม ที่จริงนะครับผมซื้อนะครับ เพื่อจะเอาอะไรนะครับ ไปใส่อีกครั้งหนึ่งของผมนะครับ แต่ปรากฏว่าได้เครื่องที่นะครับ ไม่ผ่านการผ่าเครื่องนะครับ นะครับ ก็เลยมาถ่ายให้ชมนะครับผมนะครับ อะไรสมบูรณ์นะครับ โอ้โห คุ้มนะครับผม สังเกตได้ง่าย ๆนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ ก็คือปะเก็นนะครับ ปะเก็นเลยนะครับผม ให้วิธีการซื้อรถมือสองนะครับ ให้ชมที่ปะเก็นนะครับ ถ้าเราดูปะเก็นเป็นนะครับผม ดูพวกโอลินนะครับเป็นนะครับ เราจะรู้ได้เลยนะครับว่าเครื่อง คันนี้นะครับไม่เคยผ่านะครับ วิธีการสังเกตนะครับ ง่าย ๆเลยนะครับ อย่าฟังนะครับที่เขาพูดนะครับ นะครับ เจ้าของนะครับเขาบอกว่าไม่เคยซ่อมอยู่แล้วนะครับ ก็เราต้องชมให้เป็นนะครับ ผมดูให้เป็นนะครับ แต่คลัตช์หอนแล้วนะครับนี่ครับดูนะครับมันขยับได้นะครับ สังเกตที่เฟืองนะครับ เฟืองกับ รังคลัตช์นะครับ นะครับ มันหอนแล้วนะครับ โอ้โหก็คงจะต้องไปย้ำนะครับ ย้ำใหม่นะครับ ก็โซนิกนะครับ เป็นรถที่คลัตช์หอนง่ายนะครับ ไม่เหมือนคลัตช์ ซี บี อาร์ นะครับผม ส่วนใหญ่นะครับ เขาจะแปลงนะครับใส่ของ ซี บี อาร์ นะครับ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ มาใส่ที่โซนิกนะครับ เพื่อแก้อาการรถ คลัตช์หอนนะครับ เฟืองคลัตช์มันห่อนง่ายนะครับ แต่ ช่วงต้นนะครับ โซนิกนะครับขี่ นะครับทำความเร็วนะครับ วิ่งดีกว่า ซี บี อาร์ นะครับในช่วงรอบ ต้นนะครับ ซี บี อาร์ มันจะนะครับมันจะช้าหน่อยนะครับถ้ารถโซนิกนะครับที่ใส่รางคลัตช์นะครับใช้ชุดคลัตช์ ของ ซี บี อาร์ นะครับ ก็คือจะต้องเพิ่มนะครับเพิ่มนะครับสเตอร์นะครับสองฟันนะครับหนึ่งฟันหรือสองฟันนะครับจากสเตอร์เดิมของคลัตช์โซนิกนะครับ เพราะว่ามันจะ อืดๆหน่อยนะครับเวลาออกตัวนะครับ นะครับโซนิกทำได้ดีกว่านะครับ ครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับก็มีเครื่องมากมายนะครับแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ก็นะครับเพิ่งสร้างร้านนะครับผมก็ เพิ่งเปิดอู่ใหม่นะครับ ก็ฝากติดตามให้ผมด้วยนะครับก็ขอบคุณครับ